คุณผู้ชมหน่วยงานที่จังหวัดสตูลไปกวาดล้างทางทะเลนะคะ ไปตรวจเรือประมงป้องกันการค้ามนุษย์และสิ่งผิดกฎหมายค่ะ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสตูลบูรณาการหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจากศูนย์อำนวยการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเล หน่วยป้องกันและปราบปรามประมงทะเลเกาะหลีเป๊ะและตำรวจร่วมตรวจคุ้มครองแรงงานในเรือประมงในทะเลเพื่อไปดูสภาพการจ้างงานสภาพการทำงานการใช้แรงงานข้ามชาติการค้ามนุษย์ค่ะโดยมีการตรวจสอบบริเวณร่องน้ำปากบารามอำเภอละงูจังหวัดสตูลผลการตรวจเรือการทะเลจำนวน6ลำเป็นเรือประเภทอวนล้อมจับนะคะ มีแรงงาน183คนสัญชาติไทย179คนที่เหลือเป็นแรงงานข้ามชาติค่ะ และผลการตรวจเรือนายจ้างปฏิบัติถูกต้องตามกฎหมายตรวจสัญญาจ้างทะเบียนลูกจ้างการจัดเวลาพักการจ่ายค่าจ้างไม่มีการใช้แรงงานเด็กแรงงานบังคับไม่พบข้อบ่งชี้เกี่ยวกับการค้ามนุษย์ด้านแรงงานสถานการณ์การประมงก็ปกติดีนะคะ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสตูลแนะนำนายจ้างให้ติดตั้งป้ายเพื่อเตือนความปลอดภัยในที่อับอากาศบริเวณห้องปลาให้ครบทุกห้อง ติดป้ายเตือนความร้อนบริเวณท่อไอเสียของเรือประมงและให้ซ่อมแซมป้ายเตือนที่ชำรุดอีกด้วยค่ะ